ได้ชัดเลยนะคะสำหรับตัว
สวัสดีค่ะพลอยนะคะจาก Samsung Central โคราชค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสำหรับลูกค้าที่อยากอัปเกรดจาก Zflip ธรรมดามาเป็น Zflip 3 5G ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Zflip 3 5G รุ่นใหม่นะคะ ก็จะเพิ่มขนาดหน้าจอด้านนอกตอนนี้นะคะเป็น 1.9 นิ้วจากรุ่นเก่านี้แค่ 1.1 นิ้ว ตอนนี้นะคะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาลูกค้าสามารถตั้ง widget หรือว่า รับสายคุยได้ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอเล็กขนาด 1.9 นิ้ว ก็คือสะดวกเวลาใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกางจอออกเหมือนตัวรุ่นเก่าเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ CPU รุ่นใหม่นะคะ เป็น Snapdragon 888 5G นะคะสำหรับรุ่นเก่าก็คือจะเป็น Snapdragon 855 ตอนนี้นะคะก็คือการประมวลผลอะไรเงี้ยก็จะเร็วขึ้น แล้วการดาวน์โหลด 5G ตัวนี้ก็เร็วขึ้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สะดวกสำหรับลูกค้าในการใช้งานนะคะ ก็คือการดาวน์โหลดตัวนี้ไม่เสียเวลาโหลดแป๊บเดียว เพราะว่าตัวนี้มีชิปเซ็ต 5G ตัวนี้นะคะมากับลำโพงแบบใหม่นะคะ ถ้ารุ่นเก่าจะเป็นแบบลำโพงโมโนธรรมดานะคะ เสียงออกฝั่งเดียว แต่ถ้าตัว Zflip 5G เนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพงระบบสเตอริโอ การใช้ระบบ Dolby Atmos ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะใช้ได้เฉพาะเวลาที่ลูกค้าเสียบหูฟังเท่านั้น แต่ถ้ารุ่นใหม่ตัวนี้ลูกค้าสามารถกดใช้ระบบเสียง Dolby Atmos ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียบหูฟัง การดูหนังฟังเพลงลูกค้าก็ได้อรรถรสเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ เสียงออกซ้ายขวา แล้วก็พิเศษตัวกว่านั้นนะคะ ก็คือตัว Zflip 3 5G ตัวนี้มาพร้อมกับการ ทนน้ำนะคะ IPX8 นะคะ ซึ่งถ้าตัวเก่าเนี่ยก็จะไม่ได้มีการทนน้ำ แล้วก็ในเรื่องของวัสดุตัวนี้ก็คือตัว Zflip 3 เนี่ยคือเป็น Armor อลูมิเนียม แข็งแรงกว่าแล้วก็แข็งแกร่งกว่า ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้งานเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็น ข้อเปรียบเทียบเบื้องต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะอัปเกรดนะคะ มาเป็น Zflip 3 5G ค่ะ
แล้วอีกอย่าง